สวัสดีค่ะ หมอปุ้มนะคะ แพทย์หญิงสิรนาถสุขภาพดีคุณมีได้ค่ะ วันนี้นะคะ หมอจะมาพูดถึงเรื่องการประคบ เพราะหลายคนถามว่าหมอคะพอมันมีบาดเจ็บมาหรือปวดตรงนี้ตรงนั้นจะประคบร้อนหรือประคบเย็นดีคะแยกไม่ออก ซึ่งมันก็เป็นการดูแลตัวเองขั้นต้นเลยใช่ไหมในการประคบเนี่ย เคยเห็นแผ่นประคบกันไหมคงนะเพื่อนๆน่าจะเคยอ่ะเนี่ยซื้อตามร้านขายยาทั่วไปมันแบบไซส์ใหญ่ไซส์เล็กส่วนใหญ่คนจะเข้าใจว่าประคบได้แต่เย็นหรือเปล่าจริงร้อนก็ได้นะเอาเข้าไมโครเวฟเอาไปอะไรเนี่ยมันก็ร้อน อันนี้ถ้าแช่ตู้เย็นก็เป็นเย็นแล้วแต่ค่ะ ซึ่งหมอจะมาพูดให้ฟังก่อนว่าประคบร้อนกับประคบเย็นเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงแล้วก็มีจุดไหนที่ควรจะแบบอย่างเงี้ยต้องประคบร้อนแน่อันนี้ต้องประคบเย็นแน่นะคะประคบร้อนเนี่ยเอาร้อนก่อนก็คือเอาไอ้พวกเนี้ยเป็นให้มันมีความร้อนเข้าร้อนแล้วก็หรือถุงน้ำร้อนอะไรก็ได้ค่ะถุงที่มันแบบร้อนๆอ่ะแล้วก็มาประคบคือมาวางตรงตำแหน่งที่เราต้องการประคบโดยที่แบบถามว่าร้อนแค่ไหนเอาแบบที่เรารู้สึกอุ่นๆสบายไม่ได้ร้อนเกินจะแบบโหผิวไหม้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คือแบบความทนของแต่ละคนก็ต่างกันไงบางคนผิวบอบบางแค่สัก45องศาก็ร้อนจะแย่บางคนขอ50องศาส่วนใหญ่ประมาณนี้ค่ะ45-50องศาก็แล้วแต่ว่าความทนของผิวเทชโฮของแต่ละคนมันต่างกันแต่ก็คือเอาความร้อนนะคะมาประคบแต่ไม่ใช่แบบว่าเอาทุกอย่างมาโดนผิวเราเลยนะเช่นสมมติเอานี้เป็นโดนไมโครเวฟก็ต้องมีผ้ารองก่อนค่ะเอาผ้ารองอันนี้เป็นผ้าคลุมขาหมอเนี่ยเอามาลองแต่จริงแล้วผ้าบางๆผ้ารองจะผ้าพันคอจะผ้าเช็ดหน้ารองก่อนมาประคบแล้วเรารู้สึกว่าโอเคมันร้อนสบายๆอุ่นๆพอแล้วค่ะนะคะการที่เอาความร้อนมาประคบบริเวณนั้นๆเนี่ยมันทำให้ลดเลือดมันเลี้ยงไม่ใช่ลดนะเพิ่มเพราะว่าความร้อนใช่ไหมมันทำให้หลอดเลือดขยายตัวมันก็ทำให้ เพิ่มเลือดมาเลี้ยงบริเวณนั้นเพิ่มขึ้นแล้วยังไงคะบริเวณนั้นที่มีเหตุการณ์ที่เราต้องการแก้ไขเรามาเอาความร้อนมาวางปุ๊บเลือดมาเลี้ยงเพิ่มขึ้นการที่เลือดมาเลี้ยงเพิ่มขึ้นก็ทำให้เลือดนำอะไรออกซิเจนมาที่บริเวณนั้นเพิ่มขึ้นนำสารอาหารมาที่บริเวณนั้นเพิ่มขึ้นหรือบริเวณนั้นมันมีของเสียกรดแลคติกค้างอยู่เต็มมีของเสียจากเซลล์ที่มันมีการอักเสบอยู่มันก็จะโดนเอาเลือดเนี่ยนำพาออกไปเลือดมันก็เหมือนกับเป็นตัวเราฉีดน้ำล้างอ่ะโอ้ยตรงนี้ฝุ่นเยอะฉีดน้ำล้างมีทั้งออกซิเจนเข้าไปมีทั้งสารอาหารเข้าไปแล้วนำของไม่ดีออกมาอันนี้ก็เป็นหลักของการประคบร้อนก็คือทำให้เซลล์ตรงนั้นมันได้ฟื้นฟูว่าง่ายๆแล้วก็ข้อดีคือทำให้พวกกล้ามเนื้อที่เกร็งตัวแบบโอ้โหฉันนั่งทำงานนานๆกล้ามเนื้อเกร็งตัวพอประคบร้อนแล้วมันผ่อนคลายค่ะมันคลายตัวเพิ่มขึ้นนี่คือจำหลักๆของมันเลยคือนำให้เลือดมาเลี้ยงเพิ่มขึ้นพอใส่ความร้อนเข้าไปเลือดมาเลี้ยงเพิ่มขึ้นก็นำมาซ่อมแซมเซลล์ใช่ไหมใส่สารอาหารใส่อะไรต่างๆแล้วก็เซลล์ตรงนั้นที่ตึงตัวก็ผ่อนคลายกล้ามเนื้อก็ผ่อนคลายนี่คือเป็นหลักๆของการประคบร้อนเลยนะคะ งั้นจะช่วยอะไรบ้างหรอ ก็ช่วยเรื่องการอักเสบเรื้อรังอ่ะคุณนั่งทำงานนานๆอะไรล่ะข้อเข่าเสื่อมไหล่ติดมันมีการอักเสบที่ตรงเนี้ยตึงตัวมากกล้ามเนื้ออักเสบเรื้อรังรู้ไหมเขาบอกว่าประคบร้อนเนี่ยสมมติพวกข้อติดหรืออะไรแล้วประคบไปเรื่อยๆเหมือนทำกายภาพที่บ้านเราไปเรื่อยๆเช้าเย็นเช้าเย็นอย่างเงี้ยทำให้หมุนองศาได้ดีขึ้นคือลดการตึงของกล้ามเนื้อไง ทำให้ กล้ามเนื้อก็คลายหมุนองศาของข้อติดก็ดีขึ้นการสมานแผลฟื้นฟูเซลล์ก็ดีขึ้นเพราะเลือดมันมาเลี้ยงเอาออกซิเจนมาเลี้ยง ก็คืองั้นพวกที่แบบเป็นท้องปวดท้องเมนน่ะโอ้นอนปวดเหลือเกินทำไมเขาใช้ถุงน้ำร้อนประคบเพราะอะไรคะก็เพราะว่ากล้ามเนื้อข้างในมดลูกรังไข่มันเกร็งตัวไปหมดเลยมันบีบตัวให้จะให้เมนออกมาแล้วมันเกร็งโอ้เนาะเดินนี่งอตัวปวดท้องงอเลยนั่นแหละค่ะเพราะว่ากล้ามเนื้อมันเกร็งตัวคุณก็เอาถุงน้ำร้อนประคบกล้ามเนื้อก็ผ่อนคลายบอกแล้วมันช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อตึงคอบ่าไหล่ออฟฟิศซินโดรมจะฟื้นฟูอาการต่างๆที่เป็นโรคเรื้อรังมาใช้ประคบร้อนค่ะ แต่ความร้อนเนี่ยห้ามมาทำในแบบเพิ่งโดนใหม่ๆเลยนะกำลังแบบโอ้โหอักเสบเต็มที่มีอะไรเนี่ยมันทำให้เลือดมาเลี้ยงเพิ่มขึ้นยิ่งกระตุ้นการอักเสบใหญ่เลือดนำสารโอ้โห interleukin ต้านอันอักเสบมายิ่งโพสตาแกลนดินอักเสบไม่ได้งั้นคือการประคบร้อนจะเป็นการอักเสบเป็นการแบบปวดกล้ามเนื้อเรื้อรังอ่ะ หรือปวดที่มันไม่มีแผลอะไรอ่ะ แบบปวดท้องเมนเงี้ยมองไม่ได้เห็นมีแผลอะไรเลยอ่ะมันเป็นกล้ามเนื้อตึงตัวหรือปวดแบบว่านั่งออฟฟิศซินโดรมข้อเข่าเสื่อมปวดหัวไหล่หัวไหล่ติดอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช้ประคบร้อน แต่ถ้าประคบเย็นก็อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเย็นๆอย่างเงี้ยแต่ก็ต้องห่อผ้าก่อนนะเพราะว่าถึงจะเย็นเป็นน้ำแข็งก็ไหม้นะไหม้ผิวได้นะน้ำแข็งกัดนะร้อนอาจจะไหม้ผิวจน burn ใช่ไหมแต่ถ้าเย็นก็คือน้ำแข็งกัดผิวเลยนะงั้นคือเรารู้สึกว่ามันเอาเย็นสบายมาโปะเราแล้วโอ้เย็นสบายเหมือนหมอตอนหมอเป็นไมเกรนนะโปะเจลโอ้เย็นสบายต้องเอาอะไรรองก่อน เพราะว่ามันจะได้ไม่กัดผิวเราไงอ๋อเดี๋ยวตื่นมาแผลผิวตรงนี้ไม่ได้การที่รู้สึกว่าเราเย็นสบายไหมก็คือมันไม่ได้แบบโอ้โหชาจนฉันต้องอดทนน่ะโอ้ยิบยิบที่คันเพราะว่าตรงนั้นเส้นประสาทมันจะเย็นจัดแล้วมันจะคันยิบยิบมันจะชาไปหมดเลยแล้วเอาให้มันสบายๆค่ะแล้วก็โปะไปส่วนใหญ่ทั้งประคบร้อนทั้งประคบเย็นเนี่ยทำสัก20นาทีค่ะแล้วก็เช้ากลางวันเย็นหรือเช้าเย็นแล้วแต่อาการของช่วงนั้นไม่ได้ต้องทำแบบโหกลายเป็นแบบ2ชั่วโมงอะไรทำ20นาทีแล้วก็พักให้กล้ามเนื้อมันกลับมาสู่ปกตินะคะ ประคบเย็นเนี่ยก็คือการเอาความเย็นไปโดนตรงนั้นใช่ไหมความเย็นแบบที่เราเย็นสบายอ่ะมันก็ทำให้ หดเลือดหดตัวเลือดมันหดตัวเลยลดเลือดมาเลี้ยงแล้วมันเหมาะกับอะไรล่ะการอักเสบใหม่ๆเพิ่งโดนชกใหม่ๆโอ้โหเลือดอุสอยู่ข้างในอ่ะโดนชกอ่ะถึงไม่มีแผลเปิดแต่ข้างในเส้นเลือดฝอยมันแตกนะคะเลือดมันก็ซึมออกมาเรื่อยๆเดี๋ยวเขียวเขียวพรุ่งนี้ช้ำขึ้นช้ำขึ้นโอ้ยโดนชกหน้าโดนกระแทกกันเล่นกันหัวโนข้อเท้าแพลงพลิกคือมีการฉีกขาดของกล้ามเนื้อและเส้นเอ็นใหม่ๆเลยภายใน 1-2 วันแรกเนี่ยประคบเลยค่ะรีบประคบเลยมันจะลดหดตัวไงลดเลือดมาเลี้ยงบริเวณนั้น ก็ทำให้เลือดไม่อุสเพิ่มขึ้น ทุกอย่างการบวมก็จะลดลงเขาบอกว่าการประคบเย็นนะ1ลดเลือดหดตัวเลือดมันหดตัวลดเลือดมาเลี้ยงบริเวณนั้นการอักเสบหรือเลือดไหลออกก็ไม่เพิ่มขึ้นอันที่2ก็คือมันช่วยลดกระแสประสาทเพราะความเย็นมันจะเหมือนจะทำเลเซอร์อะไรบางคนเขาเย็นประคบก่อนงงๆอยู่มันเส้นประสาทยังชาอยู่แล้วก็ยิงเลเซอร์ปื๊ดอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละค่ะก็คือมันเป็นการลดการส่งกระแสประสาททำให้เราลดการเจ็บปวดได้ แล้วก็ ลดการอักเสบบริเวณนั้นเพราะพอเลือดไม่ไปเลี้ยงมันก็ไม่มีอะไรล่ะไม่ได้แบบว่ามีสารที่จะกระตุ้นการอักเสบเลือดไปเนี่ยมันจะมีตัวนำพาการอักเสบไปด้วยคือเหมือนกับว่าเป็นพวกเม็ดเลือดขาวเป็นตัวระบบภูมิคุ้มกันไปเก็บกินอะไรอย่างเงี้ยแต่มันต้องเป็นช่วงเวลาเช่นสมมติเราเพิ่งหัวโนมาใหม่ๆประคบเย็นก่อนมีแผลโดนชกมาใหม่ๆหรืออะไรใหม่ๆประคบเย็นให้หยุดเลือดมาอุสตรงนั้นลดบวมก่อนผ่านไป3วันอันนั้นค่อยมาประคบร้อนให้เลือดมันมาเลี้ยงให้เกิดการฮีลลิ่งของแผลงั้นมันต่างกันก็คือประคบเย็นเนี่ยจะเป็นในช่วงแรกๆจะเป็นในช่วง2วันแรกที่มันเกิดเหตุการณ์ใหม่ๆหัวกระแทกใหม่ๆข้อเท้าแพลงใหม่ๆโดนต่อยหรือเรื่องปวดฟันอย่างเงี้ยค่ะเลือดมาเลี้ยงที่ฟันเยอะมากเลยมันมีการสารต้านอักเสบเต็มเลยประคบเย็นไปเลยค่ะประคบเย็นมันจะทำให้ เส้นประสาทที่รับการเจ็บปวดก็น้อยลง หรือเลือดกำเดาออกไหลติ้งติ้งจะประคบอะไรคะเอาประคบร้อนมาโอ้โหเลือดยิ่งมาเลี้ยงเพิ่มขึ้นไม่ได้เลือดไหลเพิ่มขึ้นคุณก็ต้องประคบ เย็นไปเพื่อทำให้หลอดเลือดหดตัวเลือดกำเดาจะได้หยุดไหล หรือมีอาการทรายอักเสบปวดบวมแดงร้อนกำลังแบบอักเสบเยอะเลยต้องลดเลือดมาเลี้ยงบริเวณนั้นจะได้ลดอาการบวมหรือไมเกรนที่หมอพูดน่ะไมเกรนคือเลือดมันคลายตัวหลอดเลือดมันคลายตัวจนเลือดไปคั่งที่หัวจนหัวจะระเบิดเลยค่ะเราต้องเอาเย็นเนี่ยเจลเย็นเนี่ยประคบเข้าไปพอประคบเข้าไปหลอดเลือดก็หดตัวก็ดีขึ้นแต่นี่มันเป็นการปฐมพยาบาลรักษาเฉยๆนะไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยจะดีขึ้นทุกโรคคุณก็ต้องผ่อนคลายนอนในที่มืดนะหายใจมียาแก้ปวดด้วยไมเกรนช่วยอะไรอย่างเงี้ยหลายปัจจัยด้วยนะคะแต่แค่ให้ประคบให้ถูก หรือแบบช่วงที่ฉันแบบมีไข้เยอะๆอะไรมายังไม่ใช่ไปยิ่งเอาเจลร้อนมาได้ก็ต้องเอาเป็นเจลเย็นช่วยลดอาการแมลงสัตว์กัดต่อยกำลังบวมแดงร้อนเลยต้องลดเลือดมาเลี้ยงบริเวณนั้นหรือพวกฟื้นฟูหลังผ่าตัดอะผ่าตัดศัลยกรรมฉันเสริมตาเสริมจมูกกำลังบวมตุยแผลกำลังจะ healing ในช่วงนั้นเลยค่ะใน2วัน3วันแรกประคบเย็นไปเลยค่ะลดบวมดีมากจะทำจมูกทำตาทำกรามทำคางผ่าตัดอะไรต่างๆประคบใช้ประคบเย็นลดเลือดมาเลี้ยงพอผ่านไปเป็นแบบ3วัน5วันแล้วคราวนี้อยากจะทำให้แผลมัน healing ดีต้องการให้ออกซิเจนมาเลี้ยงเยอะขึ้นค่อยมาประคบร้อนนี่เป็น step ที่อยากจะให้เพื่อนๆเข้าใจว่าถ้ามีแผลเปิดปวดบวมแดงร้อนอะไรอย่ามาประคบ อย่ามาประคบเย็นนะคะ ไม่ใช่อย่ามาประคบร้อน ถ้าแผลเปิดปวดบวมแดงร้อน โอ้โห มันอักเสบอยู่เนี่ยต้องลดเลือดมาเลี้ยงค่ะแต่ถ้าเกิดแผลยังเปิดฉีกขาดไม่ควรประคบทั้งร้อนทั้งเย็นนะ ต้องเย็บแผลทำความสะอาดแผลอะไรแผลก่อนจนโปะอะไรเรียบร้อยดีแล้วแล้วค่อยประคบเย็นเหมือนผ่าตัดศัลยกรรมมาแผลยังเปิดอยู่ไม่เอา ต้องเย็บแผลติดทุกอย่างดีแล้วมีพลาสเตอร์ปิดมีอะไรแล้วค่อยก๊อซแล้วค่อยประคบบนข้างไม่ใช่ไปโดนกับแผลโดยตรงอะนะคะ เดี๋ยวติดเชื้อง่าย แล้วคนที่ห้ามประคบก็คือพวกอะไรล่ะ พวกที่ ไม่มีความรู้สึกเส้นประสาทเสีย เช่นเป็นเบาหวานเส้นประสาทเสียอยู่อย่างเงี้ย แล้วคุณไปเอาความเย็นหรือความร้อนไปประคบเนี่ยเขาไม่รู้ตัวอาจจะ burn เลยนะ หลายคนเป็นเบาหวานแล้วประคบร้อน โอ้โหคราวนี้บวมแผลผิวบวมเป็นเล็บๆเลยนะ เป็นถุงน้ำใสๆเลยนะงั้นคนที่เส้นประสาทมันเสื่อมไม่รู้ความร้อนความเย็นว่าฉันอุ่นสบายอย่างนี้ไหมอย่าไปเสี่ยงประคบค่ะ ประคบก็เป็นแค่ตัวหนึ่งที่ช่วยบรรเทาเฉยๆ ไม่ได้ว่ารักษาโรคเบาหวานขนาดนั้น ก็คือ จะต้องดูตัวเราอ่ะหนึ่งประคบให้มันอุ่นสบายหรือเย็นสบายไม่ได้หมักหนักเกินไปแล้วมีผ้ารองอีกชั้นหนึ่งอันที่สองถ้ามันแผลเปิดอยู่จะติดเชื้อง่าย ร้อนและเย็นห้ามเลยค่ะ แต่ถ้าเกิดมีการเย็บแผลปิดแผลอะไรเรียบร้อยแล้ว ศัลยกรรมมาใหม่ๆประคบเย็นก่อนพอผ่านไป 2-3 วันค่อยมาประคบร้อนนะคะ แล้วก็เรื่องเส้นประสาทเสียห้ามประคบเลย เพราะเรา control เขาไม่ได้เราบอกเขาไม่ได้เลยว่ามันร้อนไป threshold แต่ละคนความร้อนความเย็นมันต่างกัน อันนี้ก็เป็นหลักของการประคบร้อนประคบเย็นนะคะ ถ้าเพื่อนๆสงสัยว่าฉันเป็นอย่างนี้ควรประคบอะไรก็ถามมาได้ค่ะ แต่หมอพูดไว้ละเอียดแล้วว่าถ้ามันใหม่ๆใน2ชั่วโมงแรกขอประคบเย็นอุ้ยใน2วันแรกขอประคบเย็นก่อนค่ะนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ ก็จะได้เป็นความรู้กันประคบได้ถูกต้อง ฝากติดตามกันค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจให้กันด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันค่ะ สวัสดีค่ะ